โอ้โหตัวใหญ่นะ นี่นี่นี่ แต่ไม่รู้นะแม่มาดูจะดีไหม แม่มา โอ้โห นิดเดียว
โอ้โหสูงไม่ได้นะ
โอ้โห
เสียงไปนิดเดียว ไม่มีนั่นโกไม่อยู่ ยิงเลย
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาอีกทีนะ
ลุย
เอาตอนนี้ได้
ดีแล้วลูกเอาให้ได้ลูก อีกนิดเดียวจะได้อยู่แล้วเร็ว น็อตยูดี ช้า <laughs> อย่าพูดอย่าพูด ดี
เอาเร็วเร็วเอา
เอาแล้ว โอ้โหย
จังหวะจริงๆต้องรอ
เออ สมาธิสมาธิ
อุ้ยที่นั่งมา มานั่งนี่เลย มานั่งนี่มานั่งนี่
<laughs>
จะนั่งได้ซักหลาย ไม่เป็นไร
เน้นหน่อยเน้นหน่อยเน้นหน่อยสมาธิลูก ออกแล้ว เบาอ่ะ <laughs> เน้นหน่อยเน้นหน่อย ไปให้สุดไปให้สุดน็อต น็อตเราได้เราได้ลูก
ตรงไหน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ตรงกลางเลย
สมาธิสมาธิ
ไปตรงกลางเลย ร้อนแล้ว
สมาธิ
สองโมง
เอาแล้วโอ้โห สุดยอด <laughs> แม่ให้ลูกเท่าไหร่ลูก <laughs> แม่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่นั่ง
แม่สี เอาอีกเอาอีกไปไล่สุดลูก
วันนี้ก็ใส่เสื้อผิดมา
หลังเข้า โอ้โหเบามาก รับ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  ลีโอลีโอ เยี่ยมมากต้นคิดสุดยอด ใจดีใจเย็นลูก ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดี ดี ลีโอนิ่ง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 
มันส่งแหละแล้วอีกก็ไป
รับรับรับเกมรับลูก ให้เร็วให้เร็ว ข้างหน้าไปข้างหน้า
ไปเลยลูก
เกมรับลูกเกมรับ ดี สกาย ดี ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ขนมพ่อรับหลายรอบ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ลีโอเน้นหน่อยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ส่งยาว ส่งยาว
ลีโอกล้าเล่น ไงลูก เล่นได้เล่นได้
ส่งยาว
รับเลยกล้าเล่นกล้าเล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ก็เป็นนักสู้
อืมลุยอะ ดี ดี
เอ้ยเก่ง
รับรับช่วยกันรับช่วยกันรับดีชาดี้
ที่ไปเล่นฟุตบอล ที่ไปเล่นฟุตบอล
ดีแล้วลูก
แย่งเลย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 
ถึงถึงไปให้สุดถึงถึง ถึง ดีมากลูก รับบอลรับบอลรับบอลดึงบอลไว้กัน ดี โอ้โห รับบอลหน่อยลูก
โมวิ่งขึ้น โมวิ่งขึ้น
เอาแล้ว โอ้โห โอ้โหเล่นคล่องเนาะ <laughs> น้องผู้หญิงคล่องมากเลย
เข้าไปสิเข้าไปสิ เข้าไปเข้าไปเลยยิงเลย
อย่าให้หลอกอย่าให้หลอก โอ้ย อย่าให้หลอกอย่าให้หลอกให้หลอก
ไปเลยเอาเลยเอาเลย
เยี่ยม ชาดี้เอา ให้ให้ ให้ โอ้ย ชาดี้ตาม ช่วยหลังด้วยช่วยหลังด้วย
ลงเลย ทำไมมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้
ถึงอืม ดีสกายเอาให้ถึง เออแค่นั้นแหละ ไป ยิงแล้วโอ้โห จะดีเยี่ยมมากลูก เยี่ยมมาก ดิ เขา เออเขาเขาบอลเป็นนะ <laughs> เขารู้แบบว่าเหลี่ยมอ่ะ น่าน่าเอามาเข้าฟุตบอลฟุตซอลเรา <laughs> เก่งเลยอะ ตัวเล็กแต่ยืนหลังได้เลย เดินเดิน อย่าให้หลอก อย่าให้หลอก จิ้มบอลจิ้มบอลจิ้มบอลเออนั่นแหละ <laughs> เก่งอ่ะ <laughs> เอ้ยเอ้ย <laughs> ไกล ได้ได้ได้ออกเปล่า โอ้ยเซน เปลี่ยนเท้ายิงเลย
เอาเลยเอาเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
สกายอย่าหลายจังหวะลูก
โอ้โหนิดเดียว
กายดูบอลนะ ดูบอลดูบอล น็อตดี ไกลละเสาสองเสาสอง
โอ้นิดเดียวนิดเดียว
ไกลรับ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 
เอาเอาเลย
น็อตเอา โอ้ยเบา ดีแล้วน็อตดีแล้ว กายตัวหลังตัวหลัง กายวิ่งให้สุดเลยลูก ดี
คนเดียวอุ้ย ไปเลย
กายเอาให้ให้คมกว่านี้ ลอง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  ดี
ไปเลยยิงเลยยิง
ดี เฮ้ย สกาย เพื่อนด้วย ไล่ไล่ไล่เดินเดิน เดินนี่ ดีลิโอ ดี
ยิงเลย
เอาแล้ว เรียกแผนเลยลูก กายมีเวลานะ
ยิงเลย
มีเวลา
ยิงเลยยิงเลย ยิงอีกยิงอีก
กายเยี่ยม เอาเร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อย
ยิง
รับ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  กายฉีกออกมาฉีกออกมาเนี่ยที่เส้นที่เส้น หลอกได้นะหลอกได้นะ ที่เส้นไงลูก ดีลิโอ เอ้ย กายรับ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  น็อตเก็บเล่นเลย ดึงบอลดึงบอล
ส่งมาส่งมาส่งมา
ดีสกาย อย่างนั้นแหละสกายเพิ่มเพิ่มดึงบอลมาเล่นดึงบอลมาเล่น
ส่งเลยส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อน
ดีสกายรอ โอ้โหนิดเดียวเอง
เอาดิ ยิงเลย
ดึงเล่นดึงเล่นดึงเล่น ดีโอ ดี เอ้ย <laughs> ทำไมเบาจัง <laughs> ลีโอดีมากลูก
ยิงเลยยิงเลย
ต้องได้แล้วลูกเนี้ยเอ้ย สกายดี ดูบอลดูบอลดูบอล โอ้โห สุดยอด
อย่างนี้เข้าไหมเนี่ย
<laughs> เข้าฮะเข้า
โยนเข้าเลยอ่ะ
เขาเขาสะกิดบอลนะฮะ สมาธิลูกไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ สมาธิลูกสมาธิ กล้าเล่นกล้าเล่นกล้าเล่นสมาธิ กลับเก็บเล่นเลย เก็บเล่นเลย เออ สกายเขาเขาใหญ่กว่าเราใช้ทักษะดิลูก สกาย เอาใหม่ เอาใหม่ลูก เกมเกมรับทำยังไง เข้าไปข้างใน การเล่นการเล่น ระวังระวังระวังขอโทษกันลูก ไม่กลัวบอลนะลูกไม่กลัวบอล ดีสกายอย่างนั้นแหละ เออ
เราไม่ตามก็ไปไม่ตามก็ไปแย่งกับเขา
หมดเวลา